เลี้ยงไก่บ้านนะครับนะฮะเบื้องต้นเลี้ยงแล้วก็ได้ขายครับผมนะฮะ หลายคนก็อาจจะคิดว่า มันไม่คุ้มทุนข้าวก็แพงนะครับอาหารก็แพงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการเลี้ยงเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะฮะหนึ่ง นะฮะเลี้ยงเพื่อให้มีไก่ นะครับเลี้ยงให้มีไก่2เลี้ยงเพื่อหวังแบบขายเลยขุนเพื่อขายแบบจริงๆจังๆแบบ ทำใหญ่โตเลยนะฮะ ของผมเนี่ยเลี้ยงให้มีไก่นะครับแต่ว่ามันมีปลีกย่อยออกมาอีกก็คือนะครับให้มันขายได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อาหารที่ให้นะครับก็จะมีข้าวเปลือกรำข้าวแล้วก็ข้าวที่เรากินเหลือพืชผักเขียวต่างๆนะครับอันนี้ก็ มีในส่วนของหัวอาหารอยู่นะที่ ตอนแรกเกิดนะครับยังไม่ถึงประมาณกำปั้นมือน่ะคุณด้วยหัวอาหารไปก่อนนะครับพอเขาโตเกินกำปั้นมือก็ปล่อยเป็นพวกรำข้าวได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยมีนา นะครับได้ทำนาด้วยประมาณ 4-5 ไร่ นะครับ standard ก็คือถ้าเลี้ยงแล้วเราทำนาด้วยโอเคและอย่างมีเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับทุกอย่างมันเป็นการลงทุนนะครับเครื่องสีข้าวในครัวเรือนเนี่ยผม ที่บ้านแม่อยู่ที่บ้านแม่ก็คือเราเอาไว้สีข้าวเพื่อกิน นะครับเราทำนาไม่ต้องเอาไปสีที่อื่นแล้วนะครับพอมีโรงสีข้าวในครัวเรือนนะมันก็จะได้ by-product ก็คือมีข้าวเปลือกข้าวที่มีรำข้าวและปลายข้าวพวกนี้เอามาเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเขาเรียกว่าหมุนเวียนในระบบเราไม่ได้ซื้อทั้งหมด นะฮะทีนี้ราคาไก่เนี่ยผมก็อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100นะแล้วแต่ช่วงบางคนก็บอกว่าราคาถูกมันแล้วแต่ที่แล้วแต่เราจะขายได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอก็คืออย่างต่ำก็คือ80นะฮะก็จำหน่ายออกได้แล้วก็ บางตอนนี้คือเอาไปส่งเองตลาดก็คือแถวตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะอันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนที่เราขายได้ย่อยๆอีกก็คือชาวบ้านมาซื้อนะมาซื้อในช่วงเทศกาลมากหรือเขาซื้อเอาไปทำกินเลยแล้วแต่นะครับก็พร้อมมีออกนะฮะอันนี้ก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆเหมือนคนโบราณน่ะแต่ใจความสำคัญที่สุดเลยนะก็คือผมทำเล้ามิดชิด ผมทำเล้าให้มิดชิดหมาเข้าไม่ได้แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งแถวนี้คือไม่ค่อยมีงูเหลือมแล้วก็ตัว อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงูเหลือมแล้วก็ตัวอะไรที่มันกินไก่อ่ะผมนึกไม่ออกนะครับไม่ค่อยมีนะครับหลายคนบางพื้นที่ที่มีงูเหลือมเยอะอันนั้นยากครับเพราะว่าลูกกรงแบบนี้งูเหลือมเข้าได้หมดแหละนะครับมันเข้าได้งูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ พื้นที่ตรงนี้ด้วยมันไม่ค่อยมีก็คือโชคดีไปนะครับ ทำเล้าให้มันกันหมาเข้านะครับ แล้วเอาไก่เลี้ยงแล้วก็จะมีพื้นที่ให้ไก่เดินด้วยเนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ เนี่ยครับฝั่งนี้ คือก่อบล็อกแบบนี้นะครับก่อบล็อกขึ้นแบบนี้ผมก่อ3ก้อนแล้วมีบางส่วนบางจุดที่เทคานลึกๆเพราะว่าไม่ให้มันน้ำมันเซาะ ในอนาคตแล้วก็จะมีตาข่ายลวดแบบนี้ข้างบนก็จะใส่เป็นตาข่ายไนล่อนเลยก็ได้ไม่ให้มันบินออกนะฮะอันนี้ก็คือหมาเข้าไม่ได้ก่อนหนึ่งไม่ให้หมาเข้าได้ก่อนส่วนมันจะบินออกไม่ออกนะเราต่อยอดทีหลังได้นะฮะก็คือก่อบล็อกขึ้นมา 3-4 ก้อนแล้วแต่นะฮะบางคนบอกว่าแค่นี้หมาเอาไม่อยู่แต่แถวนี้ไม่มีปัญหานะฮะอันนี้ก็คือ ล้อมเล้าให้มิดชิดแล้วค่อยหาพันธุ์ไก่มาเลี้ยง นะครับเพราะว่าผมประสบการณ์ของผมเคยเลี้ยงเล้าแบบเนี้ยเล้าเล็กๆแบบนี้ครับ นะครับเลี้ยงเล้าเล็กๆแบบนี้ทีนี้มันออกได้หมามันก็กัดหมดเลิกเลี้ยงไปพักหนึ่งทีนี้สู้ใหม่ครับนะครับตอนนี้ก็คือ เอามาเลี้ยงตอนแรกเนี่ยก็คือแค่ประมาณ ตัวไม่ถึง20ตัวจากนั้นมันขยายพันธุ์อันนี้ประมาณเกือบ3ปีแล้วขายออกเรื่อยๆนะก็คือจำนวนไก่ที่ ออกมาไม่รู้กี่ร้อยตัวแล้วนะครับไม่ได้ซื้อไก่ข้างในมาเพิ่มเติมเพราะว่ามันไข่เองฟักเอง นะครับไข่ก็ไม่มีตัว รังฟักไข่ตู้ฟักไข่แต่อย่างใดให้มันธรรมชาติเลยมีแค่กรงให้มันตะกร้าให้มันนอนให้มันฟักไข่มันไข่ในแบบเนี้ย ตะกร้าละ30 บาท20 บาทเอามาห้อยๆนะครับแล้วก็ใส่เศษเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่ที่เราทิ้งแล้วนะครับให้มันไข่แค่นั้นเองอันนี้เลี้ยงแบบธรรมดาผมคิดว่าเนี่ยคือการเลี้ยงแบบง่ายที่สุดแล้ว นะครับแล้วก็ มันต้องมีการลงทุนนะครับทุกอย่างต้องมีการลงทุนผมทำกรงครั้งหนึ่งอ่ะผมก็อยู่ได้เป็น10 ปี20 ปีอย่างเงี้ยนะครับเป็น10 ปีอย่างเงี้ยเล้ากรงครั้งหนึ่งงบประมาณกรงทั้งหมดนะเกือบ 60,000 อันนี้เราโรงนอนแบ่งเป็น2ห้องเมื่อก่อนเลี้ยงไก่ไข่ไว้กินไข่ด้วยแต่ทีนี้ไก่ไข่หมดอายุก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้เอามาต่อนะฮะอนาคตก็อาจจะมีไก่ไข่ต่อนะฮะเกือบ 60,000 ในการทำเล้านอนกรงไก่เล้าไก่แล้วก็ตะข่ายลวดต่างๆทำมาเรื่อยๆเป็นการลงทุนนี่แหละพอเราลงทุนได้แล้วเราก็จะเลี้ยงมันอย่างได้อย่างสบายใจนะฮะอันนี้ก็ลองดูนะฮะทุกอย่างผมคิดว่ามันเป็นการลงทุนแต่เราไม่ได้ลงทุนทีเดียว นะครับค่อยๆทำไปถ้ามันมี plan อยู่แล้วนะอันนี้ก็คือ รอบที่แล้วเพิ่งเอาไปส่งมาแล้วก็รอบนี้ก็วันศาสตร์ก็น่าจะออกได้อีกประมาณเกือบ20ตัวแล้วแต่รอบนะฮะอันนี้ก็คือบางทีอ่ะ นะครับมันก็คือความสุขด้วยแหละนะครับแม่เลี้ยงแม่ดูไก่ดูอะไรเขาก็จะมีความสุขด้วยนะฮะอันนี้ก็คือ เลี้ยงไก่บ้านนะครับเลี้ยงไก่บ้านเอาไปเป็นไอเดียนะครับแต่ว่าบางคนจะเอามาเลี้ยงเป็นรายได้หลักเลยเนี่ย นะครับบางทีมันต้องมีรายได้หลายๆทางและไก่เนี่ยสำหรับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงแบบเสริมๆคืออยากเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็มันมีขายบ้างได้ขายบ้างอะไรบ้างพอเป็นค่า อะไรอะค่าหมุนเวียนในครัวเรือนอ่ะค่าใช้จ่ายให้บ้านแม่แล้วก็ได้ค่า น้ำค่าไฟที่บ้านแม่เล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้เป็นรายได้หลักนะ แต่มันมีสามารถทำรายได้ได้ ใครที่บริหารจัดการดีๆ เลี้ยงแบบเยอะๆเลยนะครับ ระบบปิดดีๆ มันก็สามารถเป็นรายได้ที่ดีได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไก่บ้านเนี่ยนึกถึงตอน เด็กๆนะ คนเฒ่าคนแก่เขาเลี้ยงเขาก็ปล่อยมันก็อยู่มันก็โตของมัน ทีนี้เรามันจับมาอยู่ในกรงเนี่ย เราจัดระเบียบให้มันแต่ต้องมีพื้นที่ให้มันเดินเล่นหน่อยนะครับ อันนี้ผมให้อยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วมะพร้าวเนี่ยผลดกดีมากเลยนะครับ ก็ขายมะพร้าวได้อีกนะครับนี่ ตั้งแต่ เลี้ยงไก่ใต้ต้นมะพร้าวมามะพร้าวก็ออกผลดีมาก อันนี้เป็น 100% เลยคือต้นมะพร้าวชอบขี้ไก่มากนะครับ ผมก็เอาขี้ไก่เนี่ยไปโรยให้ต้นมะพร้าวผมต่อ ขี้ไก่ที่มันหมักไปโรยให้พืชเราต่อมะพร้าวน้ำหอม10 กว่าต้นเนี่ยนะครับ ก็เอาไปให้ต้นมะพร้าวต่อ พอมะพร้าวออกลูกเขามาซื้อเราก็ได้ขายมะพร้าวอีกนะมันต้องคิดต่อยอดแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยจะขายไก่แต่อย่างเดียวแบบนั้นอ่ะ เราต้องทำให้มันจริงจัง แต่นี่มันคือแบบผสมผสานนะครับ เราทำนา ข้าวเราไม่ได้เอาไปสีในโรงสีใหญ่ที่แล้วเราได้ทั้งหมดเราได้ by-product ได้เศษที่มันออกจากโรงสีอ่ะรำข้าวปลายข้าวอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็คือมันหมุนเวียนนะครับ มันหมุนเวียน โอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คือเล้าไก่บ้านสวนนะครับ จับประเด็นหลักเลยก็คือทำเล้าให้เรียบร้อยก่อนหมาเข้าไม่ได้ นะครับ แล้วค่อยหาพันธุ์ไก่ไปเลี้ยง ไซส์เนี่ยนะไซส์เล็กๆนะครับ มันจะเป็นไซส์ถ้ามันใหญ่มากแล้วเราก็ปล่อยให้ออกกับตัวใหญ่ได้นะ ให้ออกมาหากินกับตัวใหญ่ได้ ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยเราคัดอยู่ในกรงฝั่งนู้น มันจะอยู่ในกรงฝั่งนู้น10 กว่าตัว ให้เขาแย่งอาหารเองได้ แต่บางตัวที่หลุดรอดออกมาเนี่ยผมปล่อยแล้ว ก็คือเราจับเข้าไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ คือบางทีมันปนมาอะไรก็ปล่อยไปก่อนนะครับ พอระบบเราดีอ่ะเราก็ค่อยจัดเข้าอีกที หรือใครจะเลี้ยงแบบ VIP ก็ได้นะครับ แยกเป็นรายตัวไปเลยนะครับ ให้อาหารดีๆ จัดสรรดีๆนะครับ ไก่ก็สวยก็ส่งขายได้กำไร บางคนก็บอกว่าทำเป็นไก่ชนมันจะได้ราคาแน่นอน แต่ผมไม่ใช่สายนั้น นะครับ ผมไม่ใช่สายที่จะไปขายไก่ชน คือเราไม่ได้ไปอย่างนั้นนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วย บางคนเขาชอบไก่ชนเขาก็เลี้ยงขุนไก่ชนไปเลย มันราคาดีใช่นะแต่ว่าผมต้องการแบบ ง่ายๆนิดนึงเลี้ยงไก่อ่ะ <laughs> ให้เลี้ยงไก่ตอนเช้าให้อาหารตอนเย็นให้อาหาร กลางวันก็มีพวกต้นกล้วยพืชใบเขียวให้เขาบ้างเนี่ยแค่นี้เลี้ยงไปเรื่อยๆ ใครมาซื้อก็ขายนะครับ ถึงเวลาจับขายได้เราก็จับไปขายเองนะฮะอันนี้ก็คือมันผมต้องการแบบนี้นะครับ ลองดูครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ไปครับ บ้านสวนโซล่าเซลล์บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน สวัสดีครับ